นะครับผมแวะเติมน้ำมันกันอยู่
อันนี้ ไปไหนครับ
จุดเริ่มต้นไปไหนนะพันทิพย์
ไปพันทิพย์ครับ
ย่า
ตอนนี้เติมน้ำมัน แล้วเดี๋ยวไปกันต่อ
ย่า
เอ้ย
ไปต่อครับ เนี่ยเติมน้ำมันอยู่
หาของหลุด แล้วก็อยู่กับสเกลตันนะครับ
สเกลตันสเกลตัน
เกลแก๊ป
อันนี้ดันดันนักดัน
เอ้ยไม่ใช่
เรานักแข่งโมโต
อันนี้งบกี่บาทครับ
งบสองร้อยห้าสิบหาของหลุด
อ่างบสามร้อยครับผม
ย่า
แล้วก็เอาเงินเข้าร้านห้าร้อยแล้วก็งบซื้อปลาหนึ่งพัน
เฮ้ย
ย่าจะมีแวะตึกแดงมั้ยเนี่ยเจ็ดจุดเจ็ดมั้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมีมีมีให้เห็น
ดูดูท้องฟ้าด้วย
<laughs> โอ้มึงถ่ายกูไกลเกินเยี่ยมึงถ่ายกูไกลอีกแล้ว
เดี๋ยวเจอกันครับตึกแดงแว้นมอไซค์นะ
เอ
เจอกันครับ
อ
ย่าย่าเออ ครับ ถึงพันทิพย์ละ คอนโดสูงจัด เหมือนเดิม มีสมาชิกมาใหม่
อะไร
เฮียเล่
แล้วก็มีคนที่ไม่ได้มาใครครับ
พันทิพย์เหมือนเดิมฝากถึงคนที่ไม่ได้มาไหมครับ
ฝากถึง คนที่ไม่ได้มาก็คือคุณบิ๊กนะครับเพราะว่าเขาต้องรีบกลับไปเลี้ยงสเต็กที่ห้องนะครับ
โอ้โหเกินคำว่าพวกอ่ะมันลวกจิ้มเหรอวะ
ไม่ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้ได้
ของเยอะของเยอะ
เนี่ยร้านเดี๋ยวเป็ด
กินอะไรครับวันนี้กินอะไรครับ
ร้านร้านเดิมป่ะไอ้มิกร้านเดิมมาแล้ว
ผมถ่ายแม่งหมดเลย
กิน เปิดเตี๋ยวไอ้ฟิชเช้งเนี่ยเพื่อน
สวัสดีครับผม
อย่าอย่าเดี๋ยวดู before ครับ เราดู after ครับ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้แบบว่าผมมาเตรียมตัวไปเล่นคอนเสิร์ต มาจะมาช้อปปิ้งไปเล่น
เฮ้ย
เอ้ยโปรโมทดิ
คอนเสิร์ตกัน
เฮ้ย
โปรโมทดิ
ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ปล่อยวันไหนแต่วันนี้เราจะมาช็อปของไปเล่นคอนเสิร์ต
เออ อย่าอย่า
เฮ้ยเป็นเรียเรียเอาของแบรนด์เนมด้วย
คอนเสิร์ตแรปเปอร์นะครับ โอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
โอเค โอเคนี่ไงเขาทักมาบอกแล้วนี่ โอเคโอเคก็เอ้ยตอนแรกนะหญิงนะหญิงจะชวนไปนี่ด้วยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พาไปกินทุเรียนด้วย ที่โทรมาแล้วหญิงพาบอก
ว่าไม่ถูก
เอาก็เขามามานี่แล้วเขาบอกว่าเธอเธอทำงานด้วย
เล่นไม่เอาบัตรไม่เหรอ
ใส่ไปแล้ว
โอเคเธอ
ใส่หมดแม่ง
เออเดี๋ยวเขานี่เลย เฮ้ย
เย็ดเย็ดเย็ดดับเบิลนี้ครับ
บ้าบิ่นกันครับผม
เฮ้ยดูควันดิเฮ้ย
เจ้าตังไหมเจ้าตังไหม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ร้อนร้อนร้อน ร้อน
มึงไม่ดูควันนะอย่างร้อนเลยมึง
โอ้โหปากสั่นปากสั่น
มึงดูดูดิ
ร้อนร้อนร้อน โอ้โหควันขึ้นอ่ะ
กินได้กินได้
เฮ้ยเล่ปากแดงแล้วอ่ะ
กูหิวปากกูแดงอยู่แล้วไอ้สัตว์
อ๋อ
รอลิฟต์ครับอันนี้รอลิฟต์อยู่ ไปปุ๊บเดี๋ยวต่อราคานะ ในการปุ๊บเข้าไปปุ๊บต่อราคาเลย
ได้วันนี้ผมโดนแน่ทุกคนจัดแน่
อย่าอย่า
จะบอกให้แม่เข้ามาดูด้วยคลิปเนี้ย
ทักทายแม่เลย
ฮะ
<laughs> อ๋อทักทายแม่ไงเผื่อแม่เข้ามาดู
โลหะแม่เดี๋ยวแม่ได้เห็นคลิปนี้แน่
พี่อะไรวะ
บิ๊กสั่นอะไรอ่ะ
ฮะ
บิ๊กสั่น
อันนี้
หนาวหนาวหนาว
สันสันเพราะว่าจะได้ใช้ตังค์ไงเลยสัน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะไปส่อง
ก่อตั้งตัน
เดี๋ยวไปส่องพาร์ทเนี่ย
ไอ้ไม่กินปะ
อะไร
อะไรกันกูรู้เลย เฮ้ยไปเรื่องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงครับวันนี้
Made in China ว่ะแต่ปกติกูเห็นแต่ Made in Thailand นะเว้ยนี่อะไรวะ เบอร์สามด้วยคิมมินเจด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเชลซีเชลซี
เฮ้ยฟุกปารีสมึงอะ เฮ้ยอันนี้ญี่ปุ่นปะเฮ้ย
เฮ้ย
ฝรั่งเศสเฮ้ย
ลิเวอร์พูลปะเนี่ย
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเมื่อกี้ ลิเวอร์พูลเนี่ย
เฮ้ย
แข่งลิเวอร์พูลอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเผื่อเจอหลุดนะอันนี้
เป็นแมนยูแมนยู
เฮ้ยแถม Made in Thailand ว่ะอันนี้มัน Thailand ว่ะ เนี่ยแม่แม่แม่กูสับแบบเนี้ยแล้วก็เจอเว้ยเฮ้ยกูปารีสสวยป่ะ
เฮ้ยได้นะ
เบอร์สิบเอ็ดนะเว้ย
เบอร์สิบเอ็ดใครวะ
เฮ้ยใครวะเดมเบเล่ป่ะ
ซองฮึนมิน
ไอเอ็มบัปเป้เปล่า
เฮ้ยหาหาดูทีมไปทีมไปบิ๊กเอ้ย
เฮ้ย
เอาไปฝ่ายบิ๊กป่ะ
เฮ้ย
บิ๊กมันเอาป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสวยๆนะ อืม
เฮ้ยแต่ว่ามันมันร้อยห้าสิบตั้งแต่ร้อยห้า
อันนี้อันนี้อ๋ออันนี้กินอยู่
ไอ้ฟูลิฟูไอ้ฟู
อันนี้เล่ออกล่ากินเสร็จเฮเล่ออกล่า
ไอ้ฟูมึงชอบทีมอะไรวะฟู ไอ้ฟูมึงชอบทีมอะไรวะ
ตัวแมนยูแมนยูเลย
ฮะ
แมนยูแมนยู
ไอ้ฟูชอบทีมเดียวกูเลย นี่ไงเฮียมาเจอเลย
ลิเวอร์พูลเว้ย
อันนี้มาดริด
เฮ้ยเอาเสื้อแฟนลิเวอร์พูลก่อน
เฮ้ยฟุ
ใช่ป่ะ
อันนี้สวยนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ ป้ายมันอะไรอ่ะ
ข้างในเฮ้ย
เฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เยอรมันนะเว้ย
เฮ้ยเลือดเลือด
ดีเพิ่มป่ะ
เช็คดิเช็คดิอาการเช็คดิ
ไอ้มิกเลือดไอ้มิกเลือด
เลือดเลือดเลือด
นี่ใครนี่
หลุดหลุดยืนหลุดแล้วไอ้มิก
ไม่ยืนหรอ
ยิงช้างก็มี อย่าอย่าโซนไหนอะ อันนี้ยี่สิบเก้าบาทเฮเล่ จะเดินไหม
ไม่
สเต็ปสเต็ปเดี๋ยวดูสเต็ปพี่กันนะครับ สเต็ป ไม่สเต็ปสับผ้าดิ
อ๋อ อันนี้น่าจะของผู้หญิงว่ะ
ไม่เฟี้ยวนะ
เฮ้ย เนี่ยนะของผู้หญิงว่ะ
ไม่ซื้อซื้อไปเตะบอลดิ
เป็นแล้วกันแล้วกัน
<laughs> ไอ้เบกกี้เบกกี้ เนี่ยแรปเปอร์ไอ้เล่ใส่เล่นคอนเสิร์ตได้นะเว้ย โคตรเอาพี่ตูน
น่ารักน่ารักเห็นปะยืนอยู่คนเดียวอ่ะ เห็นปะ เฮ้ย
ไหนวะ ไหนวะ
เฮ้ยโซโจมาแต่
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คเก็ตไหม นี่
ใส่แจ็คเก็ต
โอ้ โอ้เฮนรี่
อยากดูเสื้อกีฬา
เละเลย
เฮนรี่ใส่เล่นคอนเสิร์ตโคตรเอาอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฟี้ยวสัตว์
อุ้ย
หกร้อยเอง
ห้าบาท
หกร้อยเก้าสิบเอง
หกร้อยเก้าสิบ
โอ้ใส่เล่นคอนเสิร์ตโคตรเอาอ่ะ
เจอคาโก้เดบิ
ฮะ
ไอ้คาโก้คาโก้เดบิ
คนเยอะจัดเลย เฮนรี่จะเอาสุดเหรอในห้างมักเสี่ยว
เออ
เฮ้ยได้นะ
อะไรไงชิว
โอเคโอเค
ๆเฮ้ยมึงก็จับแต่โทรศัพท์อย่างเดียว
เฮียมิกบอกไม่มีกระจิตกระใจแล้ว
ดูแหวนป่ะ
คนเยอะดิ
เอาดูสาวไงไอ้ฟุกเนี่ยของมึง เฮ้ยไอ้นี่
ไปคาร์ดิแกนคาร์ดิแกน
แนวเดียวร้อยเดียวแนวนี่เลย
เฮ้ย
เอาไอ้ฟุกไอ้ฟุกวันวันนั้นน่ะที่สอบอังกฤษอ่ะเดินไอ้เดินเข้ามาอาจารย์บอกว่าทำไมแต่งตัวเหมือนดาราเลย
เย้
ใส่เสื้อเนี้ยอาจารย์บอก
คาร์ดิแกนคาร์ดิแกน
เฮ้ยไอ้ใครเอากูวะ
มันเท่าไหร่ตัวร้อย
มีคาร์ดิแกนปะเนี่ย
กูซื้อไปขายดีกว่า ไม่แล้วร้านเราที่เราทำ
อุ้ย
โทษโทษ
อ๋อ
ถ่ายไปถ่าย
ถ่ายอะไร
ถ่าย vlog ไง
เด็กด้วย
อ่าดู step ด้วยกันดีกว่า
การสับแจ็คเก็ตขับรถ
การขับ
รถ นี่ดูนิดเดียวเขาดูซี่
เฮ้ย
รีเฟก
เฮ้ย
ดูซี่ป่ะ
ดูซี่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่ใช่ของดีของดี
เราจำไว้ก่อน
ไหนเฮียเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยวเราเดินกลับมา
เฮ้ยกลับมาหายดิ
ไม่หาย
เขาเอาไปแล้วดิคนอื่นเขามาคุยดิ
เออเดี๋ยวกูไปคุยกับคนนั้นต่อเลย
โอ้โห
อย่างนี้พลาดนะเฮีย
สาวอ่ะ
เฮียพลาดจัด
มันแพงไปหน่อยมิก
อุ้ย โดนไหมไอ้กันโดนไหมอุ้ยอุ้ยลายสวยนะ
เผื่อได้พูดอยู่นะเว้ย
สองร้อย
สองร้อยสองร้อย ราคาได้นะฮูด
อืม
เอ้ยผ้าอูผ้าหนาดีนะ
ดีด้วย
สองร้อยอ่ะ
หาสีดำหาสีดำ
เฮ้ยมันเป็นเล่นไป
อย่าหาฮูดอยู่ด้วย
อันนี้ก็สีดำไม่ใช่เหรอ
แล้วมึงจะเอาแค่ตัว
แต่ถ้าถูกๆอย่างนั้นมันน่าจะมีแบบ
เฮ้ยไอ้มิ นี่เป็นโซนเสื้อผ้า
คนเยอะอยู่นะเป็นสาวเยอะ
เออทำไมคนเยอะจังวะ ตอนนั้นเรามาวันไหนวะไม่เยอะขนาดนี้นะ
เออ เขาต้องออกอ่ะเอา
ของจริงว่ะ ดูสเต็ปเฮียมีคุยนะครับ เดี๋ยว
เฮ้ยตอนนั้นที่กูมาดูเสื้อขอบอยู่ฝั่งนู้นป่าวะ
เออฝั่งนู้น ไปรองเท้าดูปะ
ไม่
ไปดูดิ
มันจะเป็น Timberland อะไรวะ
ไอ้นี่ไปดูเท้า ไม่เป็นไร
เออส่วนมากทำไมไม่มีคนโสดวะ อย่างพวกเราเนี่ยโสดๆคนโสดอย่างกูอ่ะอยากมาเดินกับสาวเหมือนกันนะเว้ย ดูสเต็ปพี่กันนะครับการคุย
อ๋อดูสเต็ปอ๋อดูสเต็ปกู
เฮ้ยเสื้อนี้สวยนะ
ออกสเต็ปโชว์ดิ อ๋อ
เก็บดี โอ้ยกันนะเฮีย สเต็ปอะไรวะ
ไหน
โอ้เมื่อกี้เกิดเหตุสุดวิสัยครับ
นะ
ผิดพลาดทางเทคนิค
พี่สองร้อยเก้าสิบเอง นี่ไม่ฝากแฟนดีกว่า
เออเอาดิ นี่ไงเขามีของให้เธอด้วย
เออ
เขาไม่ได้มาเล่นๆนะเว้ยบอกอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอ้มิกไอ้มิกมึงมึงมึงก็ตีไม่มึงก็ตีเอ๋อเลยมึงบอกว่าจริงๆแล้วเขาเซอร์ไพรส์เธอ
เออ
มึงก็ตีเอ๋อเลย
เออ
มึงบ้าเลยเขาเป็นบ้าเขาเป็นบ้าบอกบ้านะ
เออมึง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 บอก
มึงก็บ้ายิ่งกว่า
มึงมึงบอกแบบว่าแต่ว่าเขาอะไม่อยากบอกเธอไงเขากลัวมันไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
ไม่มึงบอกว่าเขาไม่ได้มาเดินเล่น
ไม่อยากไม่อยาก
ไหนสามหกวะ
โง่ๆนะเขามาซื้อของฝากเธอเขาคิดถึงเธอด้วยแบบนี้
เออ เออ
ที่หลุดดูที่หลุด
เฮ้ย สุด หลุด หลุด โอ้โห
ตัวนี้เฟี้ยวตัวนี้เฟี้ยว
งานงอกแล้วงานงอกแล้วตุซี่
แต่ผมดูไม่เป็นนะผมไม่ได้เล่นผมโนเล่นนาโนแบน เฮ้ยแต่ตัวนี้สวยจัดเลย เลยอย่าเลยเลย
โหงานงอกแล้วเฮียเล่จะจัดแล้ว
วอวอเฮียสายแจ็คเก็ตครับ
บินแรกจะเป็นของร้านไหนมาดูกันนะครับ
เรียกดูสิเหรอ
บินแรกของคุณกันกับคุณเล่ครับจะเป็นอะไรครับมาดูกัน
เออ เรียกไอ้นี่ตัวที่เลยเหรอเยี่ยมหลุดด้วย
บินแรกบินแรกเอ้ย จัดทีมไหมไอ้กันจัดทีมไหม
แพ้เปล่าไปดูดิจับไม่เป็นเลยอันนี้
อันนี้ก็ดูไม่เป็น
เฮ้ยดูนี้กันปะ ดูดูดูสงสารกันปะ
อันนี้เกลื่อนกว่าซาโลมันกูอีก
อ่ะ
ไอทีมอะดูยากเหมือนกันดูไม่เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูพี่มิกครับ เขาหารองเท้าให้แฟนนะ คนโสดก็ ไม่มีนะ
โอ้ยเล่จัดอะ
เฮ้ยไปเลยดิไปเลยดิอันนี้เอากูมอบให้มึงไปบอกพ่อแม่มึงด้วยมึงสำเร็จแล้วเพื่อน
เฮ้ยนักบินช่างเจ็ดนักบินช่างเจ็ด
สอนแบบวิชาเว้ยกูด้วยนะ
เฮ้ย เจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วกันลุงคนนี้
สมวนปะ
เจ้าเวลาไม่เอาก็ไป
โอ้ยอยากได้เสื้อขาว
ไม่เอาก็ let's go
ไม่ใส่แล้ว
ฮะไม่ใส่แล้ว
เฮ้ยแต่ร้านนี้ก็เสื้อผ้าดีนะเว้ยผม
ไปดิ
มึงซื้ออะไรกับกับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครได้บินแรกไปนะ ยังไม่ซื้อเหี้ยอะไรกันเลย
บิลแรกบิลแรกเขาลังเลกันอยู่
ไอ้เหี้ยวันนี้กูว่าไม่ไม่มีใครเสียเงินสักคนอะ มิสเตอร์มาร์คเอาอะไรครับ
ยังยังครับยังครับ เนี่ย
มาดูนะใครจะเสียก่อนนะเสียตังค์ก่อนเพื่อนนะ
เสียค่านวดได้หมด
เฮ้ย
แปดสิบหรอ
จับดิไปลองสวมได้
ไอ้ฝากฝากฝากถืออะไรดิฝากถืออะไรดิ
ตัวนี้ก็ได้เนี่ย ผมไม่ทิ้งไว้เฮีย
กูไม่เจอถังขยะ
เฮียมิกสับนะ
จะเป็นแจ็คเก็ตตัวที่อะไรของกูเนี่ย
ลองดูลองดู เยเช่เยเช่ เฮ้ย
เอ๊ะแต่มันในเรียดิ
นี่แหละเฟี้ยวสไตล์
ยังยังยัง
โหแต่เยอะนะของเยอะนะ
กูว่ากูอยากได้เสื้อยืดอยู่
ไอ้เหี้ยกันสับอยู่ฝั่งนู้น ไอ้มิกเหมือนจะโดนหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะโดนหรือเปล่า
เฮ้ยตัวนี้เฟี้ยวอย่างนี้ เอาเข้าร้านเอาเข้าร้าน
ตัวละห้าสิบนะไม่แพง แวร์วูฟไอ้เล่ไม่เอาแวร์วูฟหรอ ไอ้เล่มาป่าเดียวได้ไม่เอา
อะไรนะ โอ้โหไม่เอาเลยเอาไป
มาป่าเดียวได้
เสื้อยืดกูไม่มีความรู้อ่ะ เข้าไม่ถึงเสื้อยืดอ่ะ
อ๋อเรื่องว่ะ เลสโกอะไรนะ แม่งยังไม่มีใครโดนเลย เฮ้ยเล่เล่
กูมีแล้วไอ้เหี้ย
โอ้มีรอ
วิเทป
หึ
อะไรวะ
หากันให้ควัก หาเทปหาเทป
มันคืออะไรอ่ะ
เทปเทปเทปเครื่องเล่นไงแบบแต่เก่าเทปเก่า ครับผม มีวงที่ชอบนะอย่างเช่นโลโซอะไรเก่าๆพงศิษฐ์
ใช่เหรอ มีพีไฟปะ
ไอเฮียวงเก่าๆไอสัตว์ สวยสวย แต่ว่าขี้เกียจหา เฮ้ย ไอการจะจัด Timberland วะเนี่ย
นี่ สี่ร้อยจริงไหมเนี่ย
กูนึกว่าสี่สิบไปหรอ ไม่หรอกเรา
ไอการจัดดิ
เฮ้ย
มีไนท์กูเฮ้ยนี่เฟี้ยว
นี่เนี่ย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ เฮ้ยไอมิกสวยนะเว้ย
ไม่สวย
เนี่ย baggy นี่โคตรเข้าอ่ะ
ว่าใส่
ลองดูอ่ะลองลองใส่ดูอ่ะ
เท่าไหร่
แบบนี้แบบนี้ก็น่าซื้อ
พี่ครับ
เออแบบ
คู่นี้กี่บาทครับ พันเจ็ดห้าสิบแต่สวยนะ
เฮ้ย
แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
เยอะแยะ
บอกเยอะแยะเฉยเลย
นี่คนดูเยอะป่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าใครจะเสียดีกว่าเปลืองเมมจัด
สองร้อยห้าสิบ
ลืมเลยเฮียลืมถ่ายเลย ลืมว่ามีกล้อง ครับ
สวยจัดอ่ะ
เอาไงอะเหมือนมันโดนใจกันนะเว้ยมันเรียกกัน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 อยู่โอ้โหเยอะ
นี่ ไอ้การสวยจัด
ฟอนอยากได้ฟอนอยากเอา
ชอบแนวนี้ด้วย
คิดหนักแล้วตอนเนี้ย
สองห้ากัน
ถ้าวางก็หาย ลายตุ๊ซี่ก็มี
เฮ้ยแจ็คเก็ตก็มี
เดินมาฝั่งเนี้ย
เฮ้ย
โอ้เจ๊เจ๊เฟี้ยวจัดแต่น่าจะแพงอยู่
เฮ้ยมึงว่านี้เป็นไงวะ
ใช่นะ
ไม่ได้ปะมากเลย
ได้ได้
ไม่มันมันเหมือนอันนี้ป่ะมันเหมือน feel เข้มแข็งป่ะ เอวเอวเอ้าแบรนด์เข้มแข็งไงไม่ไม่รู้จักเหรอแบรนด์เข้มแข็งอ่ะ
เข้มแข็งอะไรวะ
ไม่เลยมวยไทยไม่ใช่เข้มแข็ง
แต่มันจะมันจะหลุดมันจะหลุดป่ะ
งาน paint เหรอน่าจะอยู่เลย paint อยู่แบบอยู่เลยถามพี่เขาดิ
เออทำทำมา
ขอขอลองดูซีก่อนได้ปะ
สองร้อยห้าสิบนะประมาณเนี้ย โทษครับ นี่
นี่ดูอันนี้
เฮ้ยสวยจริง สองห้าเองที่จะใส่เล่น สวยจัดอ่ะ
ขำๆไอ้บิ๊ก
ถ้าเราจะไปจะดูจักต่อเหรอ
ไอ้บิ๊กบอกขำๆ
ไม่ทำหรอ นี่อะไรดูดิ
ใช้ได้นะ
อุ้ยทาเชอร์นะ
เฮ้ย
สั้นไปหน่อยวะ
โอ้งานเพ้นมือว่ะ
เห็นมือเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะงาน handmade ไม่น่าใช้เครื่องอะ น่าจะงาน handmade อะใช้มืออะกลัวโอ้เอ้าตกเฉย
ข้างในข้างในก็มีนะ
เนี่ยเริ่มแบบ เขาเหมือนเขา paint อะพ่น ทาสีเอาเองอะ paint เอาเอง paint เอาเอง
เฮ้ยสาว
ฮะ
ดีนะ
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นร้านร้านกระเป๋า เอาดูไว้การจะโดนหรือเปล่า ของเยอะของเยอะ เดี๋ยวรอดูก่อนในการโดนเปล่า เฮเล่โดนยัง
ยังไม่มีอะไรโดนเลย
โอ้โห กูยังไม่โดน
จนกูจะหลับแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดินจะหลับเฉยอะ ก็เดินกลับไปจำไม่ได้ด้วยร้านไหน
เอานะกูเสียแล้วเนี่ย
เนี่ยแปดสิอืมรองเท้า
ทางแบบลายไม้อะ
อืมไปพูดดูวะ โอ้ลูกเสือก็มีวะ จัดดิ
สีมันเข้มเลย
เชี่ย
สีเข้ม
มียันลูกเสือ
ไม่สีเข้มนะเว้ยแต่ว่าแม่งยาวว่ะ เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวมึงจะเอาลูกเสือเนี่ย ลูกเสือเดินทางไกล เอาแบบไหนกันถามพี่เขาได้
ยังไง สีมันเข้มดีว่ะ
ไทเกอร์ไทเกอร์ ผู้พันก็มีเฮีย มีหมดอ่ะ
ว่าไงว่าไงแต่กูมีที่ ได้สามสอง
ซ้ำสอง เป็นไง เฮ้ย
เท่าไหร่พี่อันนี้ แต่กูมีแล้วดิตัวหนึ่งเดี๋ยวกลับดูกลับ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวกลับมาดูพี่รองเท้าสีมันเข้มอ่ะ
เดี๋ยวขอบคุณครับ อ่า ลูกเสือเดินทางไกลยังมีอ่ะ
ลูกเสือเขาไม่จับ
เอาอะ เฮ้ยจะเอาให้ได้เลยเว้ยลายพรางเว้ย
หูเอลสี่สิบ
ว่าลายแบบนี้สวยป่ะ
เฮ้ย
ลายนี้สวยกว่าเยอะ
เอาดิมี มีเชือกด้วยใส่ได้ทุกไซส์อ่ะ
อยากได้เป็น อยากได้เป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นลายสีนี้ เอาจัด อันนี้สวยกัน ลายนี้สวย
เดี๋ยวลองผ้าผ้าลม ไอ้เล่บอกเพลงนี้เดี๋ยวเล่โยกเหรอ
รออะไร
บูเล็กปะ
ถ่ายหน่อยดิ กูสับโชว์
อันนี้ถ่ายยัง
ต้องแตะแบบ
เฮ้ย มาจัด
ไปสินะ
อ่ะ อันนี้บูเล็กปะ
คืออะไร
งานใหม่
ลักกี้รู้
งานใหม่งานใหม่
รู้ไม่เป็นนะ
เฮ้ยบิลลี่ บิลลี่บิลลี่
บิลลี่ลิ I'm ready for the soup.
เอ้ยเย็ด
I'm gonna get this.
ไปหน้าป่ะไปหน้าป่ะ เฮ้ยไอ้เสื้อกล้าม
เนี่ยมันแบรนด์เดียวกันหมดเลย
ไอ้นี่โปโลนี่
ล็อกกี้ล็อกกี้
ใส่โปโล
นี่โปโลล้าง
กูไม่เหมาะกับสีขาวอ่ะมันสว่างเกินไปสำหรับกู
ถ้าพี่หาถ่ายถ่ายสาวดีกว่า
ขาวไว้
อะไรนะ
ไอ้นี่บอกคุกคาม
ไอ้เรียกว่าอะไรนะ
ไอ้กูต้องไปเบอร์หน้าได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูต่อ
ไปต่อ สัมภาษณ์ด้วยว่ะวันนี้กูมาสัมภาษณ์ด้วย
กล้าไหมล่ะ
ด้วย เดี๋ยวน่ารัก เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูพูดไปซะเยอะเลย
ไปสี่สิบบาทสี่สิบบาท
ดูดิ
ดูแม่งขาย
เฮ้ย
นี่ฝั่งนี้ร้อยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูไปดู ขอไปดูฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน เฮ้ยโดนเหรอ
โดนดิ
กี่ตัว
สามตัว
เย็ด
แล้วมึงกับกูว่ากันด้วย
อันนี้ อันนี้อ๋ออันนี้ของแฟนของแฟน นึกว่าซื้ออะไรแล้ว
ปกติมา
ไอ้กันโดนตัวไหน
ยังไม่โดน ปกติมามีไม่ซื้อให้แฟนเลย
แม่งเมื่อกี้ลืมถ่ายเลยเฮ้ย ไม่ใช่อะไรหรอก กูสับราวอยู่ ดูชั้นเจ็ดปะ
แต่ไอ้เสื้อคลุมมันนั้นกูมันอยู่ไหนวะเฮียไม่น่าได้หรอก เกียรหาด้วย
ฝั่งนู้นไง
ไม่เจอ
คาร์ดิแกนใช่ปะล่ะ ไอ้ที่มึงใส่อังเข้าอังกฤษอะไรที่ไอ้การบอกฝั่งนู้นมาเดชจะพาไป
เดี๋ยว
ไอ้การ เจอกันร้านนู้นนะ
ไปรอไม่กันเอง
เดี๋ยวเฮียเล่ต้องจัดเฮียเล่จะจัดแล้ว
ไหน
มีเบอร์เคนแบบ button เลยแต่ว่าเป็น ไซส์เล็ก เล็กจัด
กูไปซื้อกูไปซื้อ
โอ้แม่งเอ้ยมากับแฟนหมดเลย โทษนะครับ นี่นี่นี่
เนี่ย
ก็เลยแล้วเนาะก็เลยเลย
ได้เยอะ
โอ้
ไว้วันอื่นไว้วันอื่นแบบว่าสุดๆอ่ะ
แล้วปลาแล้วปลากูอะ
เฮ้ยมาดูดิเนี่ย
น่ะมันเลยแล้วมึงบอกกำลังขี่รถอยู่
ฮะใครบอกเห็นแล้วอยู่
โอ้แบบนี้เซ็งครับคนดูเดี๋ยวเจอกันใหม่
โอ้ยขี่มาตั้งไกลแม่ง
เออละ
ฝ่าฝ่าตำรวจมา
เออระบายดิ
ก็คือผมมาเข้าเส้นหลักฝ่าตำรวจมาเลย แม่งซิ่งมาเลยอย่างไกล
โอ้แบบนี้จบครับ คลิปคงมีเท่านี้ครับโดนกันไปแค่นี้ไอ้กันยังไม่ซื้ออะไรเลยครับ
ครับ
ไม่ซื้อเลยเลยในอมเนี่ย
ยังไม่ได้อะไรเหมือนกันครับ
ไว้ไว้คราวหน้าครับ
ไม่ไม่ได้อะไรกันเลยครับโอ้โหอย่างนี้เจอเจอกันใหม่ครับรอบหน้า
งี้เดี๋ยว งี้กลับไปไอบิ๊กได้ใจอีกไอบิ๊กเยอะแล้วอีก
เออ
ไปดีกว่า
ไปเลย
ไปดีกว่าจะไม่โดน
เอาเหี้ย
เห็นปะ
เล่ไม่โดนเอ้ยเล่เหลืออีกชั้นนึงเหลืออีกชั้นนึง
รู้เรื่อง
เลยฉันนะ
เหลืออีกชั้นนึง
ฉันหนึ่งเลยเพื่อน
ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เดี๋ยวกันนึง
เหลืออีกชั้นนึง
แล้วว่าไอ้เอางี้ไหมล่ะ
ตอนนี้มีพลทหารทิ้งเราไปครับเหลือสามคน
จริงครับ
อยู่ครับ
ฝนจะตกด้วยครับ
นี่เราจะรอดหรือเปล่า
ชิว
ไม่ต่อ
ๆตรงไหมก่อน
เลี้ยวซ้ายนะตรงไฟแดง นี่เหรอ
เออ
เลี้ยวซ้ายนี้ตรงไฟแดง
เดี๋ยวถึงตึกแดงอ่ะจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตขี่รถก่อน โอ้
เฮ้ยทำไมกูรู้สึกตึกนี้
ตึกสูงว่ะ
เอียงๆวะ
มันนอกเข้ากรุงว่ะพวกเรา
ไม่ตึกนี้ที่แบบว่าออกข่าวปะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวเจอกันตึกแดง ตอนนี้อยู่ที่สถานดับเพลิงแล้วครับ ฝนตก รอฝนมาครึ่งชั่วโมงแล้ว เป็นชั่วโมงแล้ว ถ้าเป็นยังไงก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ อาจจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ
จริงครับ
เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวไปดูกันว่าจะยังไงต่อ
กูดูบุหรี่ไปนั่งรถไปได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ปะ
เดี๋ยวเจอกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
มันมันชี้พงให้ก็รอแล้ว